สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้านา เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บอน
เนี่ย นั่งนั่นแหละ
สบายดียามเช้าๆพี่น้อง
อืม ได้บ่จะกิน เมื่อเรียนอะไรกิน
ยามเช้ามื้อนี้ กำลังตั้งวงกันทั้งนั้น กินข้าวอยู่หน้าเฮือนพี่น้องมื้อนี้ แค่น้อยสบายดีปะลุง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สาม หอไหม
เป็นหยังกับปากฮะเจ้านะ มา กินข้าวด้วยนิด
<coughs>
อืม
บ้าที่ติดอย่างบักกะทัน
อืม
บ่บ้าที่ติดอย่างบักละมุด อย่าง
อาหารเช้ามื้อนี้โอ้แมงวัน
อย่างบักละมุด
ออมบักหอยพี่น้อง
อย่างบักละมุด
แล้วก็ แจ่วปลาแดกบองแม่น้องเทน
อย่าง
กินฮะ
แล้วก็หนึ่งเฮ็ด
เฮ้ยลูกอ่ะ
แซ่บแน่นอนพี่น้องอาหารเช้าเฮามื้อนี้
อยาก
กินเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันเบิดทุกผู้ทุกคน ปานุ้ยปันข้าวใหญ่กับข้าวมาคุดจุจีแต่เช้าๆบ่ได้อยู่หาคุดจุจีนะ
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
ได้ได้นึงได้ได้นึง
ฮะมาตั้งกล้องซะก่อน
โทษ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  เอาบอกอ่ะ เมื่อคืนนี่จับถึงละแซ่บดีนะ สวัสดีพี่น้อง ให้กินข้าวน้องทรายมาเลย
เขาจะอย่างบักละมุด
อยากมาละมุด
อืม
เอา นี่บ่
นี่
กินข้าวซะก่อนบ่าวสิไปเมียนให้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวซะก่อนลูก กินข้าวซะก่อนครับไผบ่กินข้าวนี่
มาได้กินมาละมุด
หวายข่อยบ่ต่อยให้แล้ว
ทำปิดมือ
เออ
ไปทางเบิ่งว่ามีแต่หน่อยเนาะ
ใหญ่
อืม
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วพี่น้องเอ้ยไอ้ไข่นุ่ยก็ได้รู้จักความแล้ว
ไปที่ปลาลุงอยู่บ่ลูก
สบายดีแล้วคนเก่ง
เอาต่อยก้นไว้เมื่อคืน
อืม
ไปเบิ่งเช้าลูกมันเต็มบากะ ต่อยไว้ลูกมันออกมาจาก
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ลูกเป็นกระอาบเลย
ไม่ออก
อืม นี่เอาเดี๋ยวเขาไปตั้งแล้วเปล่า
นะ
เอา
อ่ะน้ำโจ๊กข้างนี้น้ำนะ ไข่นุ้ย ไปเยอะ ปลาร้าบองปลาแดกบองแม่น้องเทนพี่น้องเป็นเหตุการณ์
แซ่บพี่น้องแซ่บเวอร์
แบบเบิด
แซ่บ แกงห้อยกระเทียม อืมร้านหมักสดน้ำเนาะ แล้วเขาลูก
นะครับ
อืม
พ่อแม่เพิ่นสิออกงานพี่น้องเอ้ยเพิ่นเริ่มบ่กินข้าวเช้านำมื้อนี้
มันหมักโอด
เพิ่นสิไปงานผูกแขนเขาเจ้า
เอาน้ำมันก็ได้ลูก
ดีอ้อกว่าน้องเฮ็ด
อืม
กิน
กินมือ เห็นไหม
ข้าวเหนียว
กันเหนียว
อืม
ต้องชื่อกันเหนียวเนาะ
อืมมาก่อน
มันอิ่มโลดเมื่อกันนอนเซยอยู่
เขาเฮียนอยู่มื้อนี่
บริเขาทำมันนะเขาไปรวม
เออ ผู้ไปร่วมบ่
อืม
อืม
เอ้า อิ่ม
นอนเฉย
เขาบ่คุดจุดจี้สองแม่ลูกเขามาแต่เช้าๆ
เมื่อก่อนแม่พูดไปแต่ประมาณ
อืม แล้วเราไก่ในอัน ตอนเราไปคุดแต่หน้า มันอันมันน้ำผูกเนาะ
มันมีกี่ตัวหน่อยบ่
อืมไม่ใช่ตัวง่าย
คนมันไม่ได้กี่เนาะ
อืม น้ำจุกไม้เป็นบุรุ
เป็น
อืม
กินห้อยเขาย่างกินหนังเขาเบิดพี่น้องเอ้ย
นั่นนี่ จริงง่ายดอกไง
อืม กินเด้อไอ้คำใหญ่เด้อลูก คำใหญ่ไอ้ยูใช่ยูใช่
กินน้
กินน้ำลูก
ร้อย บ่เก่งก็อ่าน
อ้าวช่วยกินเด้อลูกเด้อ ใหญ่ไว้ กินได้ลายใหญ่ไว้
ไปโรงเรียนคือใครน้อย
อืม
ใครน้อยเราไปโรงเรียนแล้ว
ไปปะ อืม ไปบ่โรงเรียนลูก
อืม เอาพอดีเนี่ยออกน้ำเจ้านี่ แม่ก็ได้
กับเราจะเปิดน้ำกันลูก กินข้าวพี่
กินข้าวได้พี่เด้อ แกงมาห้อย
ไอ้พ่อเนี่ย มันกินละมุดน้ำอายแล้วคะแนน ไอ้ <coughs> กันด้วยเรากินหยัดไปหยัดไปเราก็กินต่อยมันละมุด
อืม
อืม
เจ้าก็บ่จอยอย่างเลยเจ้ากินข้าว กินสามคำ
ทำยังไงได้ลูก
หน่วยก็มีแต่หน่วยน้อยๆพี่น้องน้อยไง
บ่ได้จูบบ่
อืมพอดีจุบ
กินยัง มันมาปัง อืมอืม มาจังเลย
อืมยำบังหินพี่น้องเอ้ย มิมิ
อืม
แต่ทำงานอยู่ไทยนั่น จักหิวหรืออิหยังพี่น้องเอ้ย ได้ปลาแดกบอง ป้านุ้ยเฮ็ดมาให้ จำเอ้ยจะเป็นแซ่บ ที่ลวกยอดดอกแคเข้าไปเนาะ
อืม
กินครับ อ่า ตัว คักขนาด
ได้บ่
อืม
ปอด
บอกมาครับ
ออกเลย
โอเค
โอเค
ยังลูกบวงเนี่ยของหนู เฮาก็กินได้ดอกแค่เนาะบ้านเฮาก็บ่เห็นกินเลย
มันห้ามบ่ค่อยกิน
ยอดมันนะ
อืมยอดดอกแค
ข้าวหนึ่งปลากับข้าวต้มไส้มันเนาะ
นะครับ ผักตำลิงผักตำลิงมันลายเนาะ หาเก็บมาหนึ่งกินกับเนี่ย ผักแต่แท้คือว่า หมูเห็ดเป็ดไก่บ่เคยพ่อมาได้แล้ว ความประหยัดพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แรงเงินผากมาให้แม่
พอได้ยังถือคอจ้ะ
ติ๊ก
ไม่ได้
อืม
คอยและคอยล่าปากมันถูกคอ
หัวแล้ว
น้าของหมูกินข้าวนะลูก
กินข้าวเด้อเพิ่ง
น้องพึ่ง
มาเด้อมาเด้อกินข้าวแต่เด้อเด้อมื้อเนี่ย
เขียวนะ
ทางไปหน่อยยาแล้ว กินอิ่มนะครับบ้าบ่เอาบ่นะให้ได้ ละมุด
ไม่รู้เอาคำขาวอ่ะ
เอ้า นะคะ
บอกอยู่เพิ่นไปทาไปพบเจ้า
เก็บในข้าง
เก้านาทีแหละ เอา อยู่ถึง
หอยก็มีแต่หน่วยน้อยๆพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะสิบนาทีแหละ
เห็นเนาะ
บักนี้นะสี่ปี
น้ำยาเหรอลูกถ้าเป็นไงอันออกไปผูกแขนก็ลูกปะ ฮะ
อย่างก็
แล้วก็
ได้แล้วแหละ
อืม ยาแล้ว
ว่าหนูหน่อยก็เก่งแยะ ต้องสองเท่าพี่น้องเอ้ยมือ นุ่ยก็ซอยจ้ะ ใช้กวดบ่แล้ว พี่ทางพี่น้ำหนู โน่
เพื่อนไม่ติ้งคือกว่ามัน
ดีหายกลัว
เฮ้ยร้อยมากวดทั้งนี้ลูก ไป ไปไปไปมากวดทางนี้เร็ว แซ่บพี่น้องแซ่บ เก็บยังนะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตาม ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องสุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าจน พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องสำบายดี